มันมีแซลมอนด้วย มันมีผัดหมี่ด้วย แต่ตัวนี้อร่อยมาก อันนี้ป้าทำมาส่งมาให้กิน หรือเปล่านะ ไม่รู้แต่ป้าน่าจะเป็นคนทำเพราะว่าน้าสั่งกับป้ามา มันเป็นหัวกุ้งอย่างนี้ แล้วมันกรอบมากเลยนะ อร่อย ปิดไว้ก่อน กรอบอร่อยมาก ใช่ เราต้องกระซิบก้อนคำมันจะตื่นแล้วมันจะเห่า ก้อนคำมันจะตื่นแล้วมันจะเห่า แซ่บไหมแซ่บ นี่ น้ำจิ้มด้วย นี่ไงน้ำพริกกะปิ ว่าแล้วมันต้องมี มันว่าไม่เอาหรอก บูดแล้วหรือเปล่า น้ำพริกไม่บูด แต่ไม่กิน น้องไม่ดื้อวันนี้ อุ้ย มีไข่ด้วยนะ น้องชอบกินไข่ปลา ถ่ายงานเหลือวันพรุ่งนี้วันสุดท้าย ครับ พรุ่งนี้ไข่ปลา น้องไม่ชอบกินไข่ปลาแล้ว อันนี้ไข่ปลามันเน่า เอ้ย มันไหม้ น้องก็ไม่อยากกินปลาทูละ ได้ น้องหน้ามันมาก เดี๋ยวน้องเอากระดาษทิชชู่เช็ดก่อน พรุ่งนี้ถ่ายงาน 7 โมงเช้า พรุ่งนี้ถ่ายงาน 7 โมงเช้านะ น้องกินข้าวเสร็จจะไปอาบน้ำนอนแล้ว น้องก็จะกินนมนอนด้วย ไวตามิล ซอมบี้อีกหนึ่งผลงาน ที่สิงห์เรคคอร์ดทุกคนตั้งใจมาก ยุงกัด อิ่มละ ชิมไข่ปลาอีกหน่อยนะ ไข่ปลามันทอดสุกไปมันก็จะไม่อร่อย พี่ปายไม่ชอบกินแตงโมครับ เพราะว่าแตงโมมันเม็ดเยอะ แต่พี่ปายชอบกินน้ำแตงโมปั่น เพราะว่าเขาเม็ดออกแล้วเขาค่อยปั่น พี่ต้องพกปืนไรเฟิลดูซอมบี้ไหม ไม่ต้องพกนอนพกไปแล้ว เพราะว่า น้องพกไปแล้วน้องจะเป็นคนดูแลทุกคนเอง แต่น้องก็ไม่ชอบกินน้ำแตงโมปั่นแล้วนะ ไปก่อนแล้วกันนะ ยังไม่หิว ไม่มีใครเลี้ยงชาบูเลี้ยงตัวเองกินเอง ไม่เคยหยุดรักเธอ น้องต้องดูแลทั้ง 8,000 กว่าคน 8,000 กว่าคนหากินเอง มาเล่นรูบิกดีกว่า มันมีรูบิกนะ พี่พกปืนไปด้วยไว้ดูแลหนอน พี่วิ่งให้เร็วๆก่อนนะ พรุ่งนี้ไปไหนมาครับ พรุ่งนี้ไม่ได้ไปไหนมาครับ พรุ่งนี้มีแต่จะไปทำงาน แต่พรุ่งนี้เสร็จ ก็วันที่ 10น้องน่าจะกลับบ้าน น้องน่าจะกลับบ้าน เพราะว่าทีแรกว่าจะไปทันเผาศพของคุณลุง คุณลุงที่เป็นพี่ชายของแม่ คุณลุงเสียวันก่อน วันก่อนก่อน แต่เขาเผาไปแล้ววันนี้ น้องก็เลยไม่ได้ น้องก็กลับบ้านเหมือนเดิม แต่น้องก็ไม่ได้ไปงานศพ แต่งานศพคุณลุงจัดอยู่ที่นาจรวย น้องก็เลยไม่ได้ไปนาจรวย น้องก็เลยกลับศรีสะเกษ คุณลุงน้องเป็นคนที่น้องดูแลมาตั้งแต่คุณลุงล้มใช่ไหม ตอนสมัยเรียนอยู่ปี 3เนี่ย ปี 2 ปี 2 ปี 2 ตอนนั้นปี 2 แล้วคุณลุงล้มหัวฟาดพื้น คุณลุงก็ได้ผ่าตัดสมอง คุณลุงก็เลยพิการ เขาเรียกว่าอัมพฤกษ์ อัมพฤกษ์เลยทั้งขาข้างล่าง แล้วก็แขน ขาหนึ่งข้างหนึ่งซีก พิการไปเลย แล้วนอนกับแม่ ก็เลย รับลุงมาดูแลก่อนเพราะว่าไม่อยากให้กลับไปบ้านม่วงเพราะว่าต้องทำกายภาพบำบัด น้องก็ดูแลกับแม่ ตั้งแต่ลุงออกจากโรงพยาบาลใหม่ๆเพราะว่าลูกของคุณลุงก็ทำงาน ทั้งสองคนเลยอีกคนหนึ่งลูกของคุณลุงก็เสียไปแล้ว โอ้โหสุดยอดมากตอนนั้นที่นอนดูแลกับแม่ ได้เก็บ ขี้ ต้องได้พาเดิน ต้องหาข้าวให้กินทุกๆวัน แต่แม่ไม่เคยบ่นว่าเหนื่อยเลย แม่ดีใจที่ได้ดูแลพี่ชาย จน พี่ชายแม่ดีอาการดีขึ้นก็เลยส่งกลับไปอยู่บ้าน ไปพักอยู่บ้านม่วงก็สร้างบ้านเล็กๆกระท่อมเล็กๆให้อยู่แล้วก็มีคุณหมอมาคอยดู แต่ ก็อยู่ได้ประมาณปี2ปี3ปี แล้วก็เสียท่านก็เสีย หายใจชีพจรอ่อน ครับขอบคุณทุกคนนะครับ เสียใจด้วยนะขอบคุณครับก็เป็น พี่ชายใช้นามสกุลเขียวขำเหมือนกันครับลุงโชติ แต่ เห็นเขา บอกว่า วันนี้เผาไปแล้วแต่ไม่ไหม้ ศพไม่ไหม้นะครับเพราะ ว่าตามบ้านนอก เขาจะต้อง เอาไปเผา นำศพไปเผาที่กลางป่า เพราะว่าตามบ้านนอกมันไม่มีเมรุ แต่ปลายก็จะมี ร่วมสมทบทุนทำเมรุให้กับ บ้านม่วงอยู่ครับ แต่รอดู ก่อนว่า ทางวัดเขาจะ ว่ายังไงครับ ใช่ก็ อยาก เหมือนน้าก็บอกว่าน้าอยากให้พา ไปทำบุญไปสร้างเมรุอยู่วัด ดีไหมไปสร้างเมรุหน่อย วัดอยู่บ้านไม่มีเมรุเลยอย่างน้อยมันก็เป็นที่ของ คุณตาคุณยาย เพราะว่า ก็เป็นบ้านของคุณตาคุณยายแล้วก็เป็น ที่ยังไม่ไหม้เพราะว่าวันนี้ฝนตก ครับ หลังกลับบ้านแค่ไม่กี่วันครับ มันก็เป็นบ้านเกิดของแม่ด้วย เพราะแม่ก็โตมาจากที่นั่น ช่างเมน อย่าทำแค่บ้านตัวเองนะ ครับ ก็จะกลับไปดูคุณเพื่อนหน่อย กิจการคุณเพื่อน ทำเลยครับ ครับผม ยังไงก็ต้องรอประสานกับวัดก่อน พักผ่อนเยอะๆเช่นเดียวกันนะครับทุกคน เสียงแหบวันนี้ใช้เสียงในการพูดเยอะเกินไป เอาต้องเซฟเสียงเพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นฉากบู๊แล้ว นาฬิกาข้างหลังกี่โมง อีก 5 นาทีเที่ยงคืนครับ กลับกับน้าพีทแล้วก็ก้อนคำ กลับกับน้าพีทสองคนดีกว่าครับ ก้อนคำเฝ้าบ้าน แต่มีพี่มาเฝ้าบ้านให้อยู่ อยากดูนอนบูต้องบัตรสิงห์เรคคอร์ดแล้วนะ 154 บาทในตอนธีมซอมบี้ เอาน้องก้อนไว้บ้าน ไม่มีไอจีน้องก้อนครับ ไม่ให้น้องก้อนเล่น อันนี้เหนื่อย ตื่นตั้งแต่ประมาณตี 5 ตื่นแล้วก็นอนต่อ <laughs> ตื่นสายทีนี้ตื่น 9 โมงเขานัดแต่งหน้า 8 โมงครึ่ง 10 โมงต้องออก 9 โมงตื่น 9:20ก็เลยได้ออกไป อยู่ในกลุ่มเมาแล้วขอบคุณครับ เมื่อวันจันทร์ทะเบียนรถไม่เป็นออกหวยเราสีตัวตรงเลย ก็ทำไมไม่ออกหวยไทยทำไมไม่ออกตอนผมซื้อไม่เข้าใจเหมือนกันเรื่องหวยเนี่ย พูดเรื่องหวยแล้ว ออกทุกที่ยกเว้นที่ที่ผมซื้อ ในคืนที่ฝนพรำและคิดถึงกันมา วันนี้ไม่มีหวยครับ พรุ่งนี้ถ่ายงานสิงห์เรคคอร์ดต่อครับ ลุงอายุเท่าไหร่ ปะโถหวยกับมา พรุ่งนี้ลุยงานต่อครับ เดี๋ยวโปรโมทสิงห์เรคคอร์ดสักนิดสักหน่อยนะครับเพราะว่าอีกหนึ่งอย่างที่ท้าทายกับพวกเราชาวสิงห์เรคคอร์ดแล้วก็ทีมงานทุกๆคนเลย ผมเห็นจากทีมงานทุกๆคนทำงานหนักมากเพราะว่าเราต้องใช้บุคลากรให้ได้น้อยที่สุด ในการทำหนัง ทำคอนครั้งนี้นะครับในการทำคอนครั้งนี้ ป้ายขาวได้เมื่อไหร่ป้ายขาวยักษ์เล็กแล้วก็ยักษ์ใหญ่ตอนนี้รอรันเลขอยู่ครับเพราะว่า เป็นป้ายขาวที่ อยากได้เลขนี้ก็เลย ต้องล็อกเลขไว้ พี่ปายเล่นไอจีครับ พี่ปายเล่นอยู่เนี่ยไง เมื่อวานหวยออกบักยักษ์ในกลุ่มถูกหมดเลย <laughs> บักยักษ์ทำไมออกหวยดีจังเลย อาบน้ำพักผ่อนได้แล้ว ได้ครับ ทุกคนก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ ขอบคุณที่เข้ามากินข้าวเป็นเพื่อนผมนะครับทุกคน หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะ พรุ่งนี้ไว้เจอกันนะครับทุกคน บ๊ายบาย